สวัสดีครับ วันนี้นะครับแอดมินนะครับจะพามาชม Honda Jazz ปี สองพันยี่สิบ นะครับจดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้มาในโทนสีดำนะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัว Honda Jazz นะครับทาง Honda นะครับเลิกผลิตไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นของหายากกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว Jazz คันนี้ได้ปีใหม่ด้วยนะครับไม่เพียง สามหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ ปีใหม่รถสวยนะครับ ไมล์น้อยต้องมาที่ประเสริฐผลสกลนครได้เลยนะครับคันนี้เปลี่ยนแม็กวิลมาครับมาให้ทั้งสี่ล้อนะครับเป็นแม็กวิลสีดำปัดเงาสวยๆแบบนี้เลยนะครับหัวน็อตได้เป็นสีน้ำเงินนะครับยางเปลี่ยนใหม่นะครับเป็น หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบห้า นะครับคันนี้เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวตามมดนะครับมีมาให้ทั้งสองฝั่งนะครับไฟหน้าของตัวรถ ไฟหน้าของตัวรถได้เป็นไฟหลอดไส้ฮาโลเจนนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ภายในตัวโคมนะครับคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับลูกค้าเป็นตัวเริ่มต้นเป็นตัว S นะครับคันนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังของตัวรถกันนะครับสวยมากนะครับรอบนอกนะครับสวยมากที่เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ไฟท้ายก็ได้สวยๆนะครับได้เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ อ่าเวลาตอนกลางคืนนะครับเปิดไฟนะครับตรงนี้ไฟท้ายก็จะติดมาเลยนะครับตั้งแต่ด้านบนนะครับจนมาสุดตรงด้านล่างตรงนี้นะครับมีไฟเลี้ยวไฟถอยมาให้ภายในตัวโคมนะครับสำหรับตัวโคมไฟด้านท้ายนะครับแล้วก็ด้านบนมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มี เสารับสัญญาณคลื่นวิทยุนะครับมีมาให้นะครับแล้วก็กระจกด้านหลังก็มีเส้นไล่ฟ้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่ปัดน้ำฝนก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับด้านหลังนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาให้สองจุดนะครับจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเซ็นเซอร์ของตัวรถนะครับเวลาถอยมีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ แล้วก็ช่องเก็บของด้านหลังนะครับช่องเก็บของด้านหลัง มีตัวแผ่นรองมาให้นะครับเป็น Honda Jazz ตรงรุ่นเลยนะครับ ด้านล่างก็มีอันนี้จะเป็นอุปกรณ์แม่แรงนะครับแล้วก็มีประแจมาให้นะครับสำหรับเปลี่ยนล้ออะไหล่นะครับ อุ้ย ตัวล้ออะไหล่นะครับยางใหม่เลยนะครับดอกยางยังเต็มอยู่นะครับลูกค้าไม่เคยใช้งานเลยนะครับสำหรับตัวล้ออะไหล่นะครับมีติดรถมาให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันนะครับว่าจะสภาพใหม่แค่ไหนนะครับสำหรับ Honda Jazz คันนี้ ไปกัน เดี๋ยวเรามาดูประตูฝั่งคนขับกันก่อนนะครับคันนี้ประตูจะเป็นสีดำนะครับส่วนมากแต่มีตัดสีเงินมาเล็กน้อยนะครับตัว ที่เปิดประตูแล้วก็ตัวตรงขอบตรงนี้นะครับมีที่ลดกระจกทั้งสี่บานมีที่ ล็อกกระจกมาให้นะครับแล้วก็ตัวปรับกระจกมองข้างนะครับเป็นแบบไฟฟ้าปรับได้สี่ทิศทางเลยนะครับแยกซ้ายขวามาให้คันนี้ สามารถปรับเป็นโหมด Eco Car ได้ด้วยนะครับสามารถปรับเป็นโหมดประหยัดน้ำมันได้ด้วยนะครับขับรถทางไกลนะครับสามารถปรับเป็นโหมดนี้นะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับตรงนี้จะมีช่องวางแก้วน้ำนะครับซ่อนอยู่นะครับอยู่ตรงนี้สามารถดึงออกมาแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับมีช่องแอร์มีช่องลมไล่ฝ้ามาให้นะครับตัดด้วยสีเงินสวยๆแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัยสามก้านสีดำตัดกับสีเงินนะครับแล้วก็ตรงกลางมีโลโก้ของ Honda มาให้นะครับตัวหน้าปัดนะครับจะดีไซน์ออกแบบไม่เป็นวงกลมนะครับลูกค้าสามวงกลมตัววงกลมตรงกลางนะครับเป็นความเร็วของตัวรถนะครับแล้วก็จะมีหน้าจอดิจิตอลนะครับ สามารถตั้งค่าเวลาได้ด้วยนะครับมีนาฬิกาบอกเวลามีเกียร์ที่เราเข้าอยู่ณตอนนี้แล้วก็เลขไมล์นะครับคันนี้วิ่งไป สามหมื่นเก้าร้อย กิโลเท่านั้นเองนะครับถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับ อ่ะแล้วก็ด้านขวามือจะเป็นปริมาณของน้ำมันนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ของตัวรถนะครับมีมาให้นะครับด้านซ้ายมือจะเป็นวัดรอบเครื่องนะครับมาดูกันที่คอนโซลตรงกลางกันบ้างนะครับคอนโซลตรงกลางมีช่องแอร์มาให้นะครับ สองฝั่งนะครับสามารถปรับได้สี่ทิศทางเลยนะครับตัวช่องแอร์นะครับปรับได้ปกตินะครับแอร์เย็นมากคันนี้แล้วก็มีปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับมาให้ ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่าคันนี้นะครับอ่าได้เป็นเครื่องเล่นเสียงแบบธรรมดามานะครับมีช่องเสียบ ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ มาให้นะครับอยู่คนละฝั่งกันนะครับสามารถใช้งานได้ปกตินะครับแต่ว่าตัวคอนโซลนี้ก็สวยพอสมควรนะครับฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ปกตินะครับลูกค้าถัดมาจะเป็นระบบแอร์นะครับปรับทิศทางของตัวแอร์ได้นะครับปรับไฟฟ้าได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นความแรงของพัดลมนะครับแล้วก็อุณหภูมิของตัวแอร์ก็สามารถปรับได้ปกตินะครับลูกค้า อ่ะด้านล่างนะครับจะมีช่องวางของมาให้หนึ่งช่องนะครับแล้วก็ด้านหน้าหัวเกียร์นะครับจะมีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำนะครับมีมาให้สองช่องแล้วก็มีตัวที่เสียบชาร์จไฟนะครับมีมาให้หนึ่งช่องนะครับมาดูกันที่ตัวเกียร์กันคันนี้นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับแล้วก็ตรงขวามือตัวเกียร์นะครับจะมีสัญลักษณ์บอกเกียร์อยู่นะครับว่าเกียร์ไหนเข้าอยู่ตรงไหนนะครับ เวลาเข้าเกียร์นะครับมันจะมีตัวกดอยู่ด้านหน้าหัวเกียร์นะครับกดตรงนี้ขึ้น แล้วก็ ดึงมานะครับเข้าเกียร์ถอยนะครับจะมีเสียงเตือนหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็สามารถดูตรงหน้าปัดได้เลยนะครับตัวเกียร์ใช้งานได้ปกตินะครับลูกค้า อ่า ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นเบรกมือเบรกมือก็ใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับยังเป็นเบรก เบรกมือแบบดึงธรรมดานะครับยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับสำหรับคันนี้นะครับก็จะมีช่องวางของนะครับมาให้เป็นช่องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับมีมาให้สามช่องเลยนะครับเล็กกลางใหญ่นะครับ เดี๋ยวแอดมินนะครับจะพาชมห้องโดยสารด้านหน้าและด้านหลังกันนะครับ คันนี้สวยมากนะครับตรงกลางมีลวดลายนะครับเป็นตารางหมากรุกนะครับตัดกับตัวสีน้ำเงินนะครับเป็นลายสีน้ำเงินนะครับด้านหลังนะครับมีที่พักศีรษะสองที่นะครับแล้วก็สามารถพับเบาะได้ด้วยนะครับพับเป็น สี่สิบต่อหกสิบ ส่วนนะครับสำหรับตัวพับเบาะของเรานะครับ นุ่มมากนะครับตัวเบาะด้านหลังนะครับมีความนุ่มพอสมควรนะครับลูกค้านั่งไม่รู้สึกปวดเมื่อยแน่นอนนะครับแล้วก็เบาะด้านหน้าก็เช่นเดียวกันนะครับได้เป็นผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับตรงกลางก็มีลวดลายนะครับเป็นลายตารางหมากรุกนะครับสี ดำกับสีน้ำเงินสลับกันนะครับเป็นลวดลายสวยมากนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาชมตัวห้องเครื่องกันนะครับตัวเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ ไอ วี เทค นะครับของ Honda นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับฝาครอบเครื่องเดิมนะครับได้ระบบเบรก เอ บี เอส มาทั้งสี่ล้อเลยนะครับสภาพเครื่องใหม่มากนะครับคันนี้รถมือเดียวนะครับมือเดียวป้ายแดง รับประกันเลยนะครับน้ำมันเบรก เต็มนะครับเติมให้เต็มนะครับ น้ำที่ปัดน้ำฝนนะครับทางเราเติมให้นะครับของเหลวต่างๆนะครับทางประเสริฐผลของเรานะครับเปลี่ยนให้ฟรีทุกจุดนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับ คันเดิมหน้าเดิมนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะครับลูกค้ามอกก็มี ติดฝากระโปรงมาให้นะครับ คันนี้นะครับสำหรับค่าตัวคันนี้นะครับอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับรีบมาเป็นเจ้าของกันนะครับ Honda Jazz ทางเราเหลือประมาณสามคันนะครับเหลือน้อยแล้วนะครับ Honda Jazz นะครับเป็นรถหายากไปแล้วนะครับฝากไว้ด้วยนะครับรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาไมล์แท้ทุกคันไม่มีกอต้องมาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ